ซนฮึงมินรับอากาศร้อนและพื้นสนามราชมังทำให้เกาหลีเจอเกมที่ยาก ซนฮึงมินกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ยอมรับว่าด้วยสภาพอากาศที่ร้อนและพื้นสนามที่มีความแตกต่างของราชมังคลากีฬาสถานทำให้ทีมต้องเจองานยากในนัดบุกชนะทีมชาติไทย 3-0 ศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 4 วันที่ 26 มีนาคมที่ผ่านมา เกาหลีใต้ต้องเจอสภาพอากาศที่ไม่คุ้นชินของประเทศไทย โดยก่อนหน้านี้มีภาพนักเตะโสมขาวที่ลงซ้อมด้วยสภาพที่เหงื่อชุ่มตัวหลังเจอความร้อนและความอบอ้าวของอากาศเมืองไทยไปเต็มๆ แต่สุดท้ายพวกเขายังบุกมาคว้าชัยด้วยสกอร์ขาดลอยถึง 3 ประตู มันเป็นเกมที่ยากเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนและสภาพพื้นสนามหญ้าที่แตกต่างผู้เล่นของเราค่อยๆปรับตัวทีละนิดในระหว่างเกมซนฮึงมินให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจบเกมถล่มช้างศึก เกมนี้เราเล่นเป็นทีมมันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมและผมหวังว่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปขอบคุณแฟนบอลที่อยู่เชียร์เราจนดึก ซนกล่าวเพิ่มเติมโดยเอ่ยชมรุ่นน้องอย่างอีคังอินที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงและมีส่วนช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะในนัดนี้ว่า คังอินสมควรได้รับจากแฟนบอลผมมั่นใจว่าเขาจะกลายเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าเขาจะเป็นผู้นำของวงการฟุตบอลเกาหลีใต้ในอนาคตเขาเล่นได้ดีมากเกมนี้ โปรแกรมต่อไปเกาหลีใต้จะบุกไปเยือนสิงคโปร์ในวันที่ 6 มิถุนายน 2567 จากนั้นจะกลับไปเปิดบ้านลงเล่นนัดสุดท้ายพบกับจีนวันที่ 11 มิถุนายน 2567